โอเคครับผมนะคลิปต่อนี้เลยเลยกันนะครับ ก็เป็นเจ้า delay นะครับ delay ตัวนี้นะครับ นะครับ กับตัวคอรัส จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เอาเอาเอาคอรัสก่อนแล้วกันนะคอรัสก่อน อ่านะครับคอรัสเนี่ยนะครับก็ เลเวลของผมนะครับ แต่พวก delay chorus เนี่ยมันสามารถจะ สามารถจะเลียนแบบแล้วก็ก๊อปปี้กันได้นะครับ คอรัสผมจะเปิดประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเลเวลนะครับนะแต่ตัว Lax นะครับ Lax ต้องลองหมุนอย่างนี้ แล้วก็ตัว D-Pitch นะครับมันก็จะอยู่ประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงประมาณนี้สองตัวนี้ อ่าเดี๋ยวใส่ delay เข้าไปหน่อยนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะหวานหวานฉ่ำๆประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากให้มันฉ่ำอีกนะครับเอาก็ลองเร่งดู นะครับลองเร่งมาประมาณบ่ายสอง นะครับมันก็จะออกแนวฉ่ำๆเลี้ยนๆ อ่าประมาณนี้เลยนะหรือจะเอาแนวแนวแบบว่าแนวพี่ปู อะไรอย่างนี้นะครับก็ ก็ลองเล่นดูได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกคอรัสมันแล้วแต่ความชอบนะเราจะชอบหวานชอบน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ประมาณนั้นนะส่วน delay delay ก็เหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนกับตัวนี้เลยปรับเหมือนกันนะครับก็คือค่า เลเวลนะครับผมก็จะให้มันดังๆหน่อยค่า d p s อ่าเขาเรียกว่าค่า re replace นะครับ replace อ่า สี่ถึงห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้แล้วมันก็จะจบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับนะหรือว่ามากขึ้นก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณเนี้ยนะครับนะแล้วก็ถ้าทำ อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าๆหรือบางคนก็ห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วแต่นะจะอยู่ในเกณฑ์นี้ห้าร้อยห้าสิบห้าถึงหกร้อยกว่าๆจะประมาณนี้นะครับเพลงเพลงส่วนใหญ่นะทั่วๆไปแต่ถ้าอยากได้หล่อๆก็หกร้อยกว่าๆนะครับมันก็จะแบบว่าเนี่ยหล่อๆ นะ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันดังเกินไปเราก็ลดลงก็ได้นะอันนี้คือผมสาธิตให้ได้ยิน อ่าเห็นไหมครับมันก็จะได้ทรงนี้เลยประมาณนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะก็โอ้โหอธิบายไปเกือบหมดแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ มีหน้าที่ทำอะไรก็คือเป็น cab sim หรืออ่า speaker simulation simulator นั่นเองนะครับก็คือเอาไว้เป็นไม่ต้องยกตู้ไปเลยนะครับมีการจำลอง cab sim อะไรประมาณนี้ของเขาแล้วก็สามารถจะปรับอ่า low mid แล้วก็ high cut อะไรพวกนี้ได้ด้วยแล้วก็มีเลเวลด้วยนะครับแล้วก็มีพวกกาวต่างๆที่เราปรับเนี่ยเห็นไหมมันจะจี่เลยเห็นไหมอ่าเพราะนั้นต้องปรับพวกกาวพวกเล็บอะไรอย่างเงี้ยให้ปรับให้ดีนะครับแล้วก็ส่วนในตรงนี้ นะก็ลอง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 เลื่อนดู นะครับถ้ามันมีผลกับเสียงยังไงแล้วก็เนี่ยสามารถจะปรับอย่างนี้อีกได้ ก็ปรับไว้เอาเสียงที่เราชอบนะครับนะครับนะเขาก็ทำมาให้แบบว่า เป็นทางเลือกหลายๆหลายๆเสียงหลายๆแนวหลายๆการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นครับนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับการปรับเอฟเฟกต์ชุดนี้ก็ต้องขอบคุณน้องชายสุดหล่อด้วยนะครับที่ไว้วางใจนะครับชุดนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นหมื่นนะครับ แต่ละตัวนี้ก็หลักพันอยู่แล้วนะครับรวมกันก็เป็นหมื่นต้องขอบคุณด้วยที่ไว้วางใจที่ JUMBOH GUITAR FIRE ให้ ดูแลในการ set up เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะในการปรับ ที่เสร็จแล้วแล้วกันนะครับนะเผื่อน้องชายเพราะว่าในการขนส่งแน่นอนครับกระโปรงกระเป๋ามันจะต้องโดนพวกลูกบิดด้วยอะไรต่างๆมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับจะให้ได้จะ ให้เจ้าของหรือน้องชายเขาเนี่ยได้ดู นะครับเอาไว้รูปไว้เป็นดูว่าเป็นตัวอย่างนะครับประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวลองทดสอบอีกที ขออนุญาตเบาเสียง โอ้โหนี่เพียวๆเลยเนี่ยนะครับ ครับอ่าต่อมา โอ้โห โอ้โห มันจี๊ดจ๊าดจริงๆว่ะนะครับอ่ะโอเคขอบคุณน้องชายด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวพี่จัมโบ้จะถ่ายรูปไว้เนาะอ่าไว้ให้ได้ดูกันนะครับวาเวอร์ก็ใช้งานได้ปกติอยู่แล้วนะครับผมลองแล้วนะครับวาเวอร์นี่ก็คือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรตาม step นะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วคือมันตั้งง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหยียบไปแล้วก็หมุนหมุนดูว่าเราชอบ arrange อ่าของเสียงประมาณไหนความกว้างความลึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นแต่หลักๆนี่ก็คือพวกเนี้ยอ่าต้องเรียนรู้เลยว่า อ่า อี คิว เป็นยังไงนะครับนะก็คือการลองหมุนไปหมุนมาดูแล้วกันนะครับมันอาจจะเป็นเป็นคำที่ฟังแล้วแบบ จะดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่มีคำพูดไหน หรือมันไม่มีคำสอนไหนไม่มีคำแนะนำไหนเท่าดีเท่ากับคำว่าลองหมุนดูแล้วเอาจริงๆนะครับเอาจริงๆเลยครับนะผมปรับมาไม่รู้กี่เอฟเฟกต์เนี่ยอ่ะอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับทำไมผมถึงต้องใช้คำนี้เพราะว่าเนี่ย X หรือ Camper หรือนี่ เอ็กซ์ สาม นี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ทุกตัวเอฟเฟกต์ทุกตัวในห้องนี้อ่ะคุณดูได้เลยเห็นไหมครับผมซื้อมาเพื่ออะไร เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อทดลอง แล้วก็หาข้อสรุปได้ว่า มันจะต้องเป็นการทดลองเท่านั้นสิ่งที่คุณจะชอบหรือเสียงที่คุณจะชอบมันต้องเป็นการทดลองจากตัวคุณเท่านั้นเลย นะครับนะสิ่งที่ผมบอกไปมันเป็นแค่ การนำทางเฉยๆนะครับการนำทาง อ่าที่เร็วขึ้นเออประมาณนั้นนะใช้คำนี้ก็ได้การทำนำทางที่เร็วขึ้นแล้วก็เรียกว่าได้ผลที่ดีขึ้นอย่างไวแค่นั้นเองครับแต่เสียงที่คุณชอบหรือเอกลักษณ์ในตัวคุณมันจะต้องออกมาจากนิ้วมือคุณคุณจะต้องลองเล่นมันแล้วก็ต้องลองหมุนดูว่าอะไรมันขาดอะไรมันเกินอ่าอย่างเช่นสมมติ overdrive นะครับ อย่างเงี้ยผมปรับไปคุณอาจจะชอบหรือคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับมันต้องลอง แต่สำหรับผมผมชอบนะครับ เบสกลางแหลมมัน balance กันหมดแล้วมันฟังดูแบบเอ้ยละมุนละไมนะครับนะมันจะออกเก่าๆ นะครับมันก็ฟังแบบว่าตามสไตล์ของผมประมาณนี้นะครับนะก็ถ้าเกิดมันขาดหรืออะไรก็สามารถจะปรับได้อีกเลยกันนะต้องขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับท่านที่ส่งเอฟเฟกต์มาปรับกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับนะครับหูอัดคลิปกันจนน้ำลายแห้งกันเลยทีเดียวเชียวแล้วกันนะครับนะอ่ะโอเคยังไงก็ตั้งใจอัดให้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆให้กับพี่ๆน้องๆนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยหากเป็นประโยชน์ก็แชร์กันไปได้เลยแล้วกันนะครับไม่ห่วงไม่ห้ามเพราะว่า สไตล์แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ร้อยคนก็ร้อยสไตล์นะครับไม่เหมือนกันแต่ JUMBOH GUITAR FIRE ก็เป็นสไตล์นี้นะครับสไตล์ที่บ่งบอกความจริงนะครับได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะผมเชื่อได้เลย <laughs> เพราะว่าทุกตัวเนี่ยนะครับนะ อย่างที่ผมบอกไปอย่างที่ผมพูดซ้ำไปทุกตัวผมก็จะลองหมดอะ ลองแอมนี้แอมนี้ลองหมุนดูลองเล่นดูเอออะไรมันเป็นยังไงเอ้ยอะไรมันขาดเราต้องวิเคราะห์ไปเอ้ยเสียงเบสมันขาดแล้วเพิ่มเพิ่ม low หน่อยเสียงกลางขาดเออเพิ่มกลางเสียงแหลมมันเยอะเกินไปลดแหลมลงมาอันนี้คือตอบโจทย์ได้ดีที่สุดไม่มี คำไหนจะได้ดีไปกว่านี้แล้วผมเชื่ออย่างนั้นเลยจริงๆนะครับจริงๆนะเท่าที่ผมปรับเอฟเฟกต์มานะครับแล้วมันก็ไวด้วย นะครับมันไวกว่าดีกว่าคุณไปหาความรู้ผิดๆถูกๆในอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับบางคนเนี่ยผมก็ใจเกียนคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้มันเยอะนะครับบางทีเนี่ยเขาไม่ได้เล่นหรอกบางทีอาจจะยิงถูกปะ ไม่ได้เล่นไม่ได้ขุกเหมือนผมหรอกเอาจริงๆนะเขาก็ อะไรสเพเหระกันว่ากันไปเนาะไม่ดราม่ากันนะเออนะครับผมพูดจากความจริงเนาะอ่ะเพราะว่าผมเป็นคนที่จริงใจนะครับ เจอยังไงมาคิดยังไงมาก็พูดตรงๆเนาะเพราะว่าเราเป็นคนตรงๆโตแล้วนะครับนะเราต้องบอกว่า ใช้ความจริงคุยกันเนาะไม่ดราม่ากันโอเคขอบคุณมากๆครับผมนะจัดไปครับ